Unlock the world of English and Mathematics, where language meets logic. ปลดล็อกโลกแห่งภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวจิรายุดาใจสง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/13
ดิฉันนางสาวทองสลัดอรุณรัตน์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/13 พวกเรามาจากแผนการเรียนภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์โรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังค่ะ
พวกเราพร้อมจะมาแบ่งปันให้น้องๆ ได้ทำความรู้จักมากขึ้น กับแผนการเรียนที่จะช่วยก้าวไปข้างหน้าในเส้นทางการศึกษาได้อย่างมั่นคงและมีประสิทธิภาพ
เราทั้งสองจะพาน้องๆไปทำความรู้จักกับแผนการเรียนที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด
แผนการเรียนนี้น้องๆ จะได้พัฒนาทักษะที่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นการฟัง การพูด การอ่าน หรือการเขียน โดยเน้นการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตจริง ซึ่งสามารถต่อยอดในการศึกษาต่อและประกอบอาชีพได้ด้วยค่ะ Learn English, open doors, prepare for future.
Let's take the first step together. ไม่ว่าจะมีความสนใจในอาชีพ นักแปล นักเขียน ครูสอนภาษาอังกฤษหรือคณิตศาสตร์ งานสายการบิน อินฟลูเอนเซอร์ TikToker หรือแม้แต่งานที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษ
โดยเรามีกิจกรรมนอกห้องเรียนที่สามารถเรียนรู้ได้จากการลงมือทำจริง มีกิจกรรมหลากหลายที่จะทำให้การเรียนรู้สนุกและทุกคนมีส่วนร่วมค่ะ โดยเรามีกิจกรรมต่างๆ มากมาย อาทิเช่น
Better English Better You สำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ในกิจกรรมนี้จะได้ฝึกทักษะการใช้คำศัพท์ สำนวนต่างๆ อย่างถูกต้อง พร้อมทั้งฝึกการสื่อสารและการคิดอย่างมีเหตุผล โดยเรียนรู้จากเจ้าของภาษาโดยตรง ค่าย English Camp ประจำปี สำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นักเรียนจะได้ออกนอกสถานที่ เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ ที่เปิดโอกาสให้เรียนรู้จากวัฒนธรรมและสถานที่ใหม่ นักเรียนจะได้เรียนภาษาในบรรยากาศใหม่ๆ ที่แตกต่างจากในห้องเรียน ซึ่งจะช่วยในการพัฒนาทักษะต่างๆ เช่นการสื่อสาร การทำงานเป็นทีม และการแก้ปัญหาผ่านการร่วมมือกันในสภาพแวดล้อมนอกห้องเรียน ค่ายยังไกด์สำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนจะได้ศึกษาดูงานสถานที่ท่องเที่ยว ท่าอากาศยานนานาชาติ โรงแรม นักเรียนจะได้เรียนรู้วิธีการทำงานในสภาพแวดล้อมจริง ผ่านการเยี่ยมชมจากมืออาชีพที่มีประสบการณ์จริง ได้สัมผัสกับบรรยากาศและกระบวนการทำงานในสถานที่นั้น เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและเข้าใจเส้นทางอาชีพในอนาคตมากขึ้น English Tutorial Course กิจกรรมเพื่อเตรียมตัวสำหรับการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษ นักเรียนจะได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆ ในการทำข้อสอบ โดยจะมีการฝึกทำแบบฝึกหัดที่มีลักษณะคล้ายกับข้อสอบจริง
Join us on a journey to discover culture, history, and language, all while improving your English. เรามั่นใจว่าทุกกิจกรรมของแผนการเรียนของเรา จะทำให้น้องๆทุกคนได้พัฒนาทักษะทางภาษาอย่างมีความสุขและมั่นใจขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
ซึ่งเรามีวิธีการเรียนรู้ที่ช่วยให้คุณพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพในทุกด้านของภาษาอังกฤษ โดยใช้คำว่า STEP STEP ย่อมาจาก Study Engage และ Practice ค่ะ S Study คือการเรียนรู้ เริ่มต้นด้วยการเรียนรู้พื้นฐานที่จำเป็น เช่น ไวยากรณ์ คำศัพท์ สำนวน รากศัพท์ และทักษะภาษาอังกฤษต่างๆ ที่สำคัญในชีวิตประจำวัน จะทำให้น้องๆทุกคนมั่นใจว่ามีความรู้พื้นฐานที่แข็งแรงขึ้น
E Engage มีส่วนร่วม ในขั้นนี้น้องๆ จะได้ฝึกพูดภาษาอังกฤษในสถานการณ์จริง และมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมภายในห้อง เช่น การตอบคำถาม การอภิปรายงานกลุ่ม หรือการทำงานกลุ่ม และสามารถสื่อสารมีปฏิสัมพันธ์กับคุณครูภายในชั้นเรียน ในการตอบคำถามและปรึกษาคำแนะนำต่างๆ ได้ โดยมีสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรและส่งเสริมให้ทุกคนกล้าที่จะพูดและแสดงความคิดเห็นค่ะ
P Practice การฝึกฝน เป็นขั้นที่สำคัญที่สุด โดยจะมีกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ ผ่านการทำแบบฝึกหัด ฝึกการเขียนเรียงความ ทำโปรเจกต์ภาษาอังกฤษ ใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ในการทำงาน ฝึกฟังภาษาอังกฤษจากสื่อออนไลน์ หรือฝึกพูดผ่านการถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ โดยมีคุณครูคอยช่วยเหลือและแนะนำ การฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยสร้างความมั่นใจและความคล่องแคล่วในการใช้ภาษาอังกฤษให้กับน้องๆ
Study Engage Practice วิธีการเหล่านี้จะทำให้น้องๆทุกคนได้พัฒนาทักษะอย่างมีทิศทางและเป็นระบบ เริ่มจากการเรียนรู้มีส่วนร่วมในห้องเรียน และฝึกฝน ซึ่งจะช่วยเพิ่มความมั่นใจในการใช้ภาษา และทำให้น้องๆสามารถนำสิ่งที่เรียนรู้ไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ
Step out of the classroom and into a world of learning. Experience English in real world environments.
และนี่คือแผนการเรียนภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์ ที่พวกเราได้เตรียมมาแบ่งปันในวันนี้ มั่นใจได้เลยว่าแผนการเรียนนี้จะเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับอนาคตของทุกๆ คนค่ะ แล้วมาพบกันนะคะ